สวัสดีค่ะ พามาชมเกียร์ออโต้ปี 2017 เครื่อง 3,000 สีขาวค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านในนะคะว่าคันนี้เรามีอะไรให้บ้างค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านนอกนะคะใส่เป็นสเกิร์ตรอบคัน แม็กขอบ 17 ยางใหม่ค่ะ ส่วนของด้านหน้าคนขับนะคะ มีแผงประตูแบบมีไฟ มีที่เก็บของวางของนะคะ เครื่องเล่นลงเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟค่ะ ส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ลงเป็นเบาะ 3 แถว 9 ที่นั่ง หมอนทรงมิกกี้เมาส์ค่ะ คันนี้เป็นโทนสีครีมเหลืองตัดดำนะคะทำให้ภายในดูสว่างค่ะ มาพร้อมกับเบลออโต้นะคะ 3 จุดค่ะ หลังคา VIP แต่งใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นอ่างเดียวค่ะ ระบบไฟ 7 สีอยู่รอบข้างนะคะ เราจะมีรีโมทให้ควบคุมค่ะ ด้านข้างเราก็จะมีบาร์นะคะ วางแก้วน้ำขวดน้ำพร้อมจุดชาร์จ USB รอบคัน 5 จุดผ้าม่านรอบคันค่ะ คอนโซลนี้แข็งแรงนะคะ สามารถนั่งได้นะคะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้วนะคะ ดูหนังฟังเพลงได้เลยค่ะ เชื่อมต่อกับระบบ Android นะคะ ด้านหน้าค่ะ ดูหนังฟังเพลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวรถเดิมๆบางๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ สเกิร์ตแบบมีท่อค่ะ ออกแนวสปอร์ตนะคะ ด้านหลังมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ลงเป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะคะ พร้อมใช้มากๆเลยค่ะ เกียร์ออโต้ปี 2017 เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ พวงมาลัยใหม่มากค่ะ นี่เลยการใช้งานนะคะ อยู่ประมาณ 180,000 ค่ะ พร้อมใช้มากๆนะคะ แต่ง VIP เต็มครบทุกระบบ ทีวีเครื่องเสียงนะคะ ตู้ซับดอก 10 ราคาคันนี้นะคะ ตามที่ลงไว้ในคลิปได้เลยค่ะ